ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณออกนอกเส้นทางไปพบกับรถจักรยานยนต์ที่เป็นนิยามของความคล่องตัว การควบคุมและสมรรถนะสำหรับทางฝุ่นอย่างแท้จริง นี่คือ Yamaha WR สองห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด Yamaha ยังคงครองตำแหน่งผู้นำในวงการรถวิบาก และในรุ่นใหม่นี้พวกเขาได้พัฒนาแพลตฟอร์มเดิมให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะชอบแข่ง Enduro หรือแค่ชอบลุยเส้นทางธรรมชาติในวันหยุดสุดสัปดาห์ WR สองห้าศูนย์ F รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คุณ เริ่มจากภายนอกก่อนเลย แค่แรกเห็น WR สองห้าศูนย์ F ก็รู้ทันทีว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อลุย Yamaha ปรับแต่งชุดแฟริงให้เฉียบคมยิ่งขึ้น และเสริมแอโรไดนามิกให้ดูดุดันและพร้อมลุย พลาสติกน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาพร้อมลวดลายกราฟิกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ไม่เพียงดูดีแต่ยังทนทานต่อสภาพใช้งานหนักอีกด้วย ชุดไฟหน้าที่กระทัดรัดบังโคลนหน้าแบบเรียวและการออกแบบฝาครอบหม้อน้ำช่วยให้ตัวรถมีความเพรียวบางเหมาะกับการขี่ผ่านเส้นทางแคบหรือภูมิประเทศที่ซับซ้อน เฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบาช่วยลดน้ำหนักโดยรวมแต่ยังคงความแข็งแรง ส่วนระยะความสูงจากพื้นก็มากพอให้คุณข้ามอุปสรรคต่างๆได้อย่างมั่นใจ ด้านสมรรถนะ นี่คือจุดที่ WR สองห้าศูนย์ F ฉายแสงอย่างแท้จริงหัวใจของมันคือเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งมีพื้นฐานจากรุ่นแข่ง YZ สองห้าศูนย์ F แต่ได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับการใช้งานแบบ Enduro โดยให้แรงบิดที่ไหลลื่นและกำลังที่ควบคุมง่าย ตัวเครื่องวางในลักษณะย้อนเอียงเพื่อช่วยให้น้ำหนักศูนย์กลางดีขึ้น เพิ่มความคล่องตัวระบบหัวฉีดช่วยให้กำลังเครื่องสม่ำเสมอในทุกสภาพอากาศและระดับความสูง เกียร์ หก สปีดแบบ Wide Ratio ให้ความยืดหยุ่นในการขับขี่ไม่ว่าคุณจะไต่เขาหรือซิ่งบนทุ่งโล่ง ช่วงล่างใช้โช้ค KYB คุณภาพสูงทั้งหน้าและหลังปรับตั้งได้เต็มรูปแบบซับแรงกระแทกได้เยี่ยมไม่ว่าคุณจะเจอกับร่อง รากไม้หินหรือโคลน Yamaha ยังให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้ขับขี่ ด้วยเบาะนั่งที่เรียบขึ้นตำแหน่งพักเท้าที่ปรับให้ลงตัว และแฟริงที่แคบเพื่อให้เคลื่อนไหวได้สะดวกทั้งท่านั่งและยืน อีกจุดเด่นคือระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ WR สองห้าศูนย์ F รองรับแอป Power Tuner ของ Yamaha ที่ให้คุณปรับจูนแผนที่เชื้อเพลิงและจุดระเบิดผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบสตาร์ทไฟฟ้าตอบสนองไวใช้แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงแต่เบา ไม่เพิ่มน้ำหนักเกินจำเป็น ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลังพร้อมจานแบบเวฟ ที่ทั้งดูดีและช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม เบรกถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้แม่นยำ เหมาะกับการเบรกในจังหวะกระชั้นชิดหรือเข้าโค้งในเส้นทางฝุ่น ชุดยางที่ติดมากับรถก็พร้อมลุยทุกสภาพทาง มีทั้งแรงยึดเกาะและทนต่อการถูกเจาะได้ดี มาถึงราคากันบ้าง Yamaha WR สองห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้งราคาไว้ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ในตลาดต่างประเทศส่วนในตลาดเอเชียอย่างปากีสถาน ราคาน่าจะสูงขึ้นจากภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง อาจอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า แสนรูปี ขึ้นอยู่กับดีลเลอร์และความพร้อมของสินค้า แม้ราคาจะดูสูงแต่คุณจะได้รถที่พร้อมลุยพร้อมแข่งและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถวิบากที่น้ำหนักเบา เครื่องแรงคล่องตัวและพร้อมลุยสนามแข่งหรือเส้นทางธรรมชาติ Yamaha WR สองห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบอย่างไม่ต้องสงสัยผสมผสาน ดี เอ็น เอ จากสนามแข่งเข้ากับการใช้งานจริงได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆแบบนี้ ที่นี่ที่เดียว MPV AUTO GARage